เต้ ภารดา เผยใบหน้าอ๋อม อรรคพันธ์หลังแต่งหน้าให้ครั้งสุดท้าย เต้ ภารดา ช่างแต่งหน้าดังเผยใบหน้าอ๋อม อรรคพันธ์หลังแต่งหน้าให้ครั้งสุดท้าย ชี้ต้องกลั้นน้ำตาไว้กลัวหยดใส่มือ จากกรณีมีข่าวเศร้าวงการบันเทิงอ๋อม อรรคพันธ์ ณ มาศ พระเอกชื่อดังเสียชีวิตในวัย สามสิบเก้า ปี สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับครอบครัวบรรดาเพื่อนสนิทและแฟนคลับเป็นอย่างมาก โดยก่อนหน้านี้อ๋อม อรรคพันธ์เข้ารับการรักษาอาการป่วยโรคมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจ เมื่อช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้ต้องถอนตัวจากละครทุกเรื่องที่รับไว้ และเข้ารับการผ่าตัดและรับคีโม ก่อนจะพักฟื้นอยู่นาน แต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา หลังจากที่ช่องเจ็ดต้นสังกัดของอ๋อม อรรคพันธ์ได้ออกมาเปิดเผยว่า อ๋อม อรรคพันธ์ได้จากไปอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้าน เต้ ภารดา ช่างแต่งหน้าคู่ใจของอ๋อม อรรคพันธ์ ได้ออกมาเปิดใจหลังได้แต่งหน้าให้อ๋อมครั้งสุดท้ายว่า ตนกับอ๋อมสนิทกันมามากกว่า ยี่สิบ ปี ก่อนที่น้องจะเข้าโรงพยาบาล งานสุดท้ายคือเจ็ดสีคอนเสิร์ต ที่บิ๊กซีพระรามสอง น้องบอกว่าขอคืนคิวอีเวนต์ต่างๆ หลายคิวที่คืนมา ก็บอกว่าคืนไปก่อนไปรักษาตัวให้หายแล้วค่อยกลับมาทำงาน วันนี้เราก็อยากแต่งหน้าให้น้องเป็นครั้งสุดท้าย ที่พี่เต้จะทำให้ได้ น้องหล่อเหมือนเดิมทุกอย่าง ตอนแต่งก็กั้นน้ำตาไว้ ก็กลัวน้ำตาจะหยดใส่น้องเหมือนกัน ซึ่งตนก็รักอ๋อมเหมือนลูกคนนึง